Good morning ครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่ Bank Recommend นะครับ ตอนนี้8โมงตรงนะครับ ผมจะมาแนะนำนะฮะว่าวันนี้ work from home ของแบงค์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเนี่ย แล้วก็ดริปกาแฟไป เพราะว่าตอนนี้เป็นการประชุม like run through นะ Hi Jack, this is Anusit calling from B Grim. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนคือมันหอมมากอ่ะ อยากให้ทุกคนได้กินอ่ะ ไหนๆวันนี้นะครับเราก็มาถ่ายคลิป One Day with Bank กันนะครับผมก็จะมาแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะครับ จริงๆ ถ้าใครยังไม่ทราบนะครับ ก็จริงๆเราเนี่ยคือแบงค์จบกฎหมายมานะครับแบงค์จบจากนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นเด็กเนิร์ดนั่นแหละทุกคน จริงๆ ตอนแรกสอบติดหมอ แต่ว่าเป็นคนกลัวเลือดมาก ก็เลยไม่กล้าที่จะเหมือนแบบเรียนหมอ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เรียนกฎหมายดีกว่า ทีนี้พอเรียนกฎหมายจบมาตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำงานวงการด้วยก็คือเป็นนักร้องวงแวมนะครับหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ ก็อยู่ค่าย RS นั่นเอง แล้วก็เหมือนตอนนั้นก็รู้สึกว่าพอเรียนจบมาแล้วเนี่ยยังไม่ใช่ตัวเรา 100%นะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากที่จะไปต่อปริญญาโทที่เมืองนอกนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะสอบแบงก์ก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่ LSE นะครับ ค่อนข้างที่จะเรียนหนักมากพอสมควรตอนนั้นนะครับ ก็คือแบบฟิตมากๆเลยทุกคน กลับมาคือตั้งใจเลยว่ายังไงเนี่ยก็จะทำ law firm ใครอยากรู้นะฮะว่าชีวิตการทำงาน law firm เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวแบงค์สามารถอัดหนึ่งคลิปมาบอกทุกคนเลยนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ เราก็เลยไปสมัคร The Face นะครับ แล้วก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผู้เข้าแข่งขันใน The Face Men Thailand Season 1หลายๆคนน่าจะจำกันได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็โชคดีนะครับที่ได้โอกาสทำงานต่างๆในวงการเนาะก็มีทั้งเป็นพิธีกรนะครับรายการ ET Thailand อันนี้หลายๆคนน่าจะจำกันได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนั้นก็เหมือนมีความสุขมากเลย เพราะว่าเหมือนได้ทำงานทั้งพิธีกรนะครับ แล้วก็ได้ทำงานกฎหมายดูสัญญาให้กับทางกันตนาด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นพิธีกรรายการ The Next Boy Girl Band Thailand เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจเช่นเดียวกัน ตอนนี้9โมงตรงนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราต้อง เข้าประชุมกันนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาก็เริ่มเข้ามาใน call แล้วนะฮะ
เดี๋ยวพี่อ้อนมีอัปเดต
นี่นะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกทุกวันนะครับเขาก็จะมีmeeting ตอน 9 โมงนะครับผมกับตอนบ่าย 2 นะครับของแผนกนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ นี่ก็คือการ join call ผ่าน Teams Microsoft นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ประชุมเสร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมกำลังจะไปทำข้าวเช้ากันนะครับ เดี๋ยวมื้อกลางวันนี้คิดว่าเดี๋ยวคงสั่งเอานะฮะ นี่นะครับสำหรับ breakfast ของเรานะฮะ ก็จะมี cornflake นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำแซนด์วิชนะครับ ตัวนี้อร่อยมากเลยทุกคนเป็น onion นะครับผม แล้วก็มีแฮม มีชีส มีผัก แล้วก็มีโยเกิร์ต นม น้ำส้ม แล้วเดี๋ยวก็ทำกาแฟ drip เองนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดื่ม soy milk ด้วยนะฮะ ว่าอาหารเช้าแบบนี้ง่ายที่สุดแล้ว <laughs> แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย นี่นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทาตัวแซนด์วิช spread นะครับ แล้วก็มีแฮม มีชีสแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปอุ่นนะครับผมในไมโครเวฟเนาะ นี่เป็นยังไงทุกคนดูสิ แล้วก็ปิด จบ <laughs> ง่ายมากทุกคน แล้วก็ดริปกาแฟไป นี่นะครับก็เป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆนะครับ ก็จะมีแซนด์วิช แล้วก็มีน้ำส้มนะครับ แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็คอนเฟลกนั่นเอง กลับมาทำงานกันต่อนะครับ ก็นี่มีกาแฟนะฮะ ต้องดื่มเป็นประจำเลยนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วรูปแบบการทำงานเนี่ยนอกจากมีการประชุม แล้วก็มีการรีวิวสัญญา อันนั้นก็จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างหนักแล้วนะครับ ก็จะมีการเช็คเมลตอบเมลนะครับ แล้วก็ประสานงานต่างๆ แล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งตอบเมลไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะโทรหา partner ที่นู่นกันนะครับ
Hello.
Hi Jack, this is Anusit calling from B Grim.
Hi. Hi.
Hi.
Hi.
Okay, so I'm calling for today meeting.
Hold on, let me see how to do this.
Then we can try and close.
ตอนนี้เขากำลังเปิด
Do you see it?
หน้าจอเอกสารแล้วนะครับ
Yeah.
เพราะว่าตอนนี้เป็นการประชุมไล่ run through นะฮะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับผม เวลาที่ประชุมกันเนี่ย
Hold on, it's gone off, is it?
เราก็จะ
Yeah.
เปิดเอกสารแล้วก็ไล่ดูกันไปทีละข้อในสัญญานะครับ เอาจริงนะครับทุกคน ตอนนี้แบงค์ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์บ้านเราตอนนี้เนี่ยเรื่องโควิดค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบรุนแรงมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เอาจริงมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า เฮ้ยทำไมแบบการจัดการปัญหาของประเทศเราอ่ะทำไมถึงทำได้ช้าขนาดนี้ เอาจริงๆนะครับทุกคนปีที่แล้วเนี่ยเราอ่ะเริ่มจากประเทศที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเลยมาหลายเดือนทั้งปีนะครับ จนปีนี้นะครับกลายเป็น1ใน10ประเทศที่มีคนติดเชื้อมากที่สุดนะฮะ อันนี้สถิติบอกไปเลย ซึ่งมีคนเสียชีวิตที่บ้านเยอะมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าทำไมการจัดการมันถึงยังมีประสิทธิภาพที่ไม่ดีพอนะครับ แล้วก็มันมีหลายๆคนที่เขาแชร์กันอย่างนั้นเนี่ยจำนวนคนตายไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือชีวิตและเป็นคนในครอบครัวของใครสักคน ซึ่งเอาจริงนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ คนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น 17,000 กว่าคนนะฮะ แล้วก็มีคนเสียชีวิต 156 คน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่ลงคลิปนี้แล้วเนี่ยจะมีคนจำนวนติดเชื้อหรือว่าเสียชีวิตมากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งถ้ามากขึ้นอีกเนี่ยคือการล็อกดาวน์มามันแทบจะไม่ได้มีประสิทธิภาพ หรือว่ามันแทบจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยฮะคำถามนะครับที่ต้องถามต่อไปคือ 1. เมื่อไหร่เราจะได้มีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพแบบสากลนะครับและสามารถป้องกันโรคไวรัสได้จริงๆ 2. เมื่อไหร่คนจะได้รับการฉีดวัคซีนในจำนวนที่มากเพียงพอที่จะเกิดเป็น herd immunity ได้ และก็ไม่ต้องไปแออัดแย่งกันฉีดวัคซีนในที่เดียว 3. เมื่อไหร่ที่จะได้รับการเยียวยาที่ถูกต้องกับทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือคนที่ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ และ 4 อันนี้สำคัญมากที่สุดนะครับ คือเมื่อไหร่นะครับประเทศเราเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องการระบาดของโรคโควิด -19 แล้วก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยกลับมาปกติสุขได้เร็ววันที่สุด นะครับก็เป็น lunch ของเรานะครับ ผมสั่งจาก Get Fresh นะครับ อันนี้สั่งประจำนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ตึก Exchange Tower ใกล้ๆคอนโดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ก นี่น่าทานมากนะครับ ก็เป็นสลัดแล้วก็มี น้ำนะฮะซีซ่านั่นเองนะครับ ก็ต้อง eat clean กันหน่อยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าออกกำลังกายไม่ได้เยอะมาก อยู่บ้านเยอะๆ
โดยเร็วทุกวัน เพื่อจะรับรอง
นี่
เพื่อให้มันชัวร์
ก่อนที่บอกนะฮะ
จากการตรวจอีก7คน
อย่าลืมกิน นมนะครับผมจะได้มีแคลเซียมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลา อัด TikTok นั่นเองต้องมีคอนเทนต์หนึ่งลง IG ด้วยวันนี้ของคิวนั่นเองไปจ้ะ เสร็จแล้ว TikTok นะครับ เดี๋ยวไปออกกำลังกายแล้วก็มาทานข้าวเย็นกันดีกว่าครับ นี่นะครับทุกคนถึงเวลามาออกกำลังกันนะครับ แล้วก็มา สูดอากาศด้านบนดาดฟ้านะครับ ที่คอนโดผมนะฮะ นี่วิวเป็นไง วิ่งด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมออกกำลังวันนี้เดี๋ยวเราไปทานข้าวเย็นกันนะครับสำหรับ 1 วันของผมนะฮะที่อยู่คอนโดทั้งวันเลยนะฮะ หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อค่ำวันนี้นะฮะผมชวนเพื่อนผมมาด้วยนะครับ คุณเบลนั่นเอง สวัสดีครับคุณเบล
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขึ้น IG ให้ไปตามกันได้นะว่าสนใจคนนี้นะฮะคนนี้เขาจะมาเป็นเชฟให้นะครับ เพราะว่า
เชฟมือสมัครเล่นนะบอกก่อน
<laughs> ใช่เพราะว่าวันนี้เราจะทำกับข้าวกินกันเดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่โอ้โห วันนี้ทำอะไรครับเชฟเบล
ก็มีสปาเกตตี้ครับแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะทำอะไรกันยังไม่ได้คิดเลยจริง
<laughs> ตอนนี้กำลังแกะกระเทียมกันอยู่นะ นี่นะครับ วันนี้เมนูจะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวทุกคนรอดูกันนะ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเป็น ผู้ช่วยเชฟ <laughs> เพราะว่าคุณเบลจะมาเป็นเชฟ ดูดีนะ ดูด
ๆอันนี้เยอะปะ
ี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนคือมันหอมมากอ่ะ อยากให้ทุกคนได้กินอ่ะ
ถ้ากินกระเทียมคือแรงมาก
เออกลิ่นหอมมากเลย นี่ เราก็เป็นผักผัดเนยนะครับผม
คือเนยมันต้องอีกปะ
นี่เสร็จแล้วครับทุกคน เป็น homemade dinner นะฮะ ดู นี่มีแชมเปญด้วย นี่นะครับ homemade spaghetti เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เรามาชิมกันดีกว่าว่า รสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ ดูตัวไข่ปลาที่คุณเบลเขาทำ
เป็นไงรสชาติ ปลอมมากปลอมมากเอาเลย
เฮ้ยอร่อยมาก ไม่ หอมกระเทียมมากทุกคนแล้วก็
ปลอมมาก
ที่สำคัญคือไม่เผ็ดกำลังดี ติดอย่างเดียว เส้นแข็งมานิดนึง กุ้งอร่อย
เปิม
ภัตตาคารต้องชิดซ้ายอ่ะ
เอาเวอร์
เวอร์เป็นไงคุณเบล
อร่อยกว่าที่คิดว่ะ
เออ ใช่ อร่อยแบบอร่อยอ่ะ คือตอนแรกไม่รอบแรกที่ชิมกันอ่ะ
อร่อยอร่อย
มันเหมือนแบบมันจืดๆนิดนึงทุกคน แต่พอแบบใส่กระเทียมแล้วก็ใส่แบบปรุงรสเพิ่มใช่ไหม แล้วมันดูแบบมันโอเคอ่ะ
แต่เส้นแข็งมาหน่อยเพราะว่าแบบกลัวว่าเส้นมันจะเละไง
ใช่ ใช่
ก็ต้อง
อาจจะต้องต้มให้นานกว่านี้รอบหน้า
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยก่อนที่จะจบ 1 วันกับแบงค์เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเกม olympic กัน ตอนนี้คือแมตช์แรกนะครับ ชนะไปแมตช์ที่ 2 แพ้ไปนะฮะ อันนี้คือแมตช์ที่ 3 แล้วทุกคน
ดีมาก โอ้โหเขาเลือกหยุดครับลูกนี้
17 เท่า
หยุดปุ๊บเมย์ตั้งหลักมาแล้วครับ
17 เท่า เป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็หลังจากทำข้าวเย็นเสร็จนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยการดูแมตช์ olympic นั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าปีนี้นะถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยอาจจะทำให้ญี่ปุ่นเขาเนี่ยเกือบที่จะต้องเลื่อนการจัดนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาก็ตัดสินใจจัดปีนี้นะฮะแล้วก็พิธีเปิดที่ผ่านมาหลายๆคนที่ได้ดูกันอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมดูไม่ค่อยอลังการเท่าทุกๆปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือญี่ปุ่นเขา save cost นะฮะเพื่อจะเอางบประมาณตรงนั้นเนี่ยมาช่วยเหลือคนที่ประสบภัยโควิดนั่นเองนะครับแล้วก็ของไทยเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่าน้องเทนนิสนะฮะคว้าเหรียญทอง olympic gold medalist ในเทควันโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่ที่เพิ่งดูไปคือน้องเมรัชนกนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวท็อปของไทยเราก็น่าเสียดายที่แพ้ไปนะครับตกรอบ quarter final นะครับนะฮะก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ olympic ปีนี้นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าพิธีปิดของการแข่งขัน olympic ปีนี้เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่จีนที่อังกฤษหรือว่าที่บราซิลที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีพิธีปิดที่แบบโอ้โหมีนักร้องมีโชว์ที่อลังการมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าพิธีปิดของเขาเนี่ยจะออกมายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ One Day with Bank นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการ work from home ของผมนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ที่เราออกไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ถ้าใครนะครับอยากเห็นแบงค์ทำอะไรใน 1 วันแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการทำอาหารนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำเรื่องกฎหมายอย่างที่ผมพูดไปในตอนต้นคลิปนะครับก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยนะฮะแล้วก็หวังว่านะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยในประเทศไทยเราจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ทุกคนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือในเร็ววันนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามแบงค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่า EP หน้านะครับ Bank's Recommend จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ